เพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างในวันงานแต่งนะคะ เดี๋ยวเบลขอแบ่งเป็น 2 ช่วงหลักๆเลยแล้วกันนะคะ ก็คือในช่วงของพิธีหมั้นนะคะ หรือว่างานแต่งงานในช่วงเช้า กับช่วงของงานเลี้ยงฉลองไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงช่วงกลางวัน หรือว่าช่วงเย็นก็ตามนะคะ ในช่วงพิธีหมั้นค่ะ เพื่อนเจ้าบ่าวก่อนละกัน เพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ยก็จะช่วยในส่วนของขบวนขันหมากค่ะ อาจจะมาช่วยถือของในขบวนนะคะ แล้วก็ช่วยเป็นกำลัง support เจ้าบ่าวในการที่จะผ่านด่านผ่านประตูต่างๆเข้ามานะคะ เพื่อที่จะเข้ามารับตัวเจ้าสาวเข้ามาสู่พิธีการในช่วงถัดไป ส่วนเพื่อนเจ้าสาวค่ะ ในช่วงพิธีมงคลสมรสในช่วงเช้านี้เนี่ยก็จะมีหน้าที่1เลยนะคะ ก็คือมากั้นประตูเงินประตูทองนะคะ2เลยค่ะ ก็คือมาช่วยในส่วนของพิธีรับไหว้หรือว่าพิธียกน้ำชา และถ้ามีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ด้วยก็จะมาช่วยตรงนั้นด้วยค่ะ อันนี้ก็คือหน้าที่หลักๆของเพื่อนเจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าสาวในงานมงคลสมรสในช่วงเช้านะคะสำหรับงานเลี้ยงในช่วงเย็นกันบ้างค่ะ งานเลี้ยงในช่วงเย็นเนี่ยนะคะ ก็จะมีหน้าที่หลักๆเลยนะคะ อันแรกเลยก็ค่ะ ก็คือในช่วงของเปิดตัว ถ้าอยากจะมีให้เพื่อนๆมามีส่วนร่วมนะคะ ในการช่วยโปรยดอกไม้ โปรย glitter นะคะ มีหน้าที่ในตรงนั้นนะคะ และในกรณีที่มีการเชิญประธานขึ้นบนเวทีใช่ไหมคะ มีคล้องมาลัยกล่าวอวยพรดื่มอวยพร ตรงนี้ค่ะก็จะเตรียมเพื่อนเจ้าสาวไว้สัก1คน2คนเพื่อช่วยในการเชิญพานพวงมาลัยเชิญเครื่องดื่มให้กับประธานในพิธีค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือในช่วงของโยนดอกไม้ตรงนี้เนี่ยไม่เชิงว่าเป็นการช่วยงานหรือเป็นหน้าที่นะคะ แต่เป็นช่วงที่เพื่อนๆเจ้าสาวเนี่ยจะได้ออกมาสนุกกันในช่วงนั้นนั่นเองนะคะและนี่นะคะก็คือหน้าที่หรือว่าสิ่งที่เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวจะมีส่วนร่วมในวันงานแต่งงานของคุณนะคะ ถ้ายังไงก็เตรียมให้พร้อมนะคะกำหนดหน้าที่ให้ชัดเจนเพื่อที่ว่าจะได้มีคนช่วยดูแลในส่วนต่างๆของพิธีให้เรียบร้อยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ ก็ฝากเข้ามาถามเข้ามากันใน inbox ได้เลยนะคะเบลจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะที่เป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่กำลังเตรียมงานอยู่แน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ออกไปให้เบลด้วยนะคะ วันนี้เบลลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ